สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเด้อมาอยู่กับช่อง แม่เจ้าทู่น้อยมื้อนี้กะไอ้สุดยอดเลย มื้อนี้กะโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยตื่นเต้นแห้งบ่ได้มาหน้าในรอบหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย แบบพื้นแห้งแล้วมาชมบรรยากาศเพราะว่าฝนตกมาสองสามวันแล้ว เห็ดก็ออกดอกกระเจียวก็ออกหญ้าไปเก็บมาแกงป่าเก็บมาอยู่ดอกกระเจียวจักจันก็มีเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตี ตีแต่ว่ามีเวลา คันยาดูให้นี่สิมาที่จักจันพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปให้พี่น้องเห็นถึงเขาถึงความบรรยากาศแบบ ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยว่า มันม่วนแบบใดแบบหนึ่งแต่ว่าก่อนมื้อนี้นี่ว่าสิไปเก็บดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย กะก่อนเฮาสิไปเก็บดอกกระเจียวในระหว่างทางเฮาเจอเห็ดก่อนขี้ทังพี่น้องก็คือสิเคยเห็นในปีที่แล้วเขาเคยเก็บเห็ดก่อนขี้ทังมื้อแกงพี่น้องเอ้ยแซ่บ ฝนตกแล้วเห็ดออกพี่น้องเนี่ยเฮาสิมาเก็บนี่ มันไข่ เด้ นี่ มันกำลังอ่อนนี่มันแซ่บพี่น้องเอ้ยมันเฮาแกงเฮายำนี่ปูดปูดปูดโดนนี่ นี่ นี่ เขาจะเอิ้นว่าเห็ดขี้ทังนี่หามันหน่อยวันนี้นี่มันแสบแล้วพี่น้องเอ้ยหามันใหญ่ เท่าเลยมันบ่แสบ หามันใหญ่นี่สิเป็นก้อนมักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นี่ มันจะออกตามเลินหรือว่าตาม หมองได้มันเคยออกแล้วมันจะออกพี่น้องเอ้ยหมองบ่เคยออกมันจะบ่ออก
อ่ะเป็นหลายหน่วยเติบว่ะ
อ้าวเลินตัวนี้มันเคยออกลายอยู่นะ แต่มันกำลังออกมันก็เลย
มันกำลังออกเป็นเทียนทำอิฐเนาะ
กำลังออกเป็นครั้งแรกในปีพี่น้องเอ้ยนี่เฮ็ดอันนี้นี่
นี่เด้แม่นบ่นี่
แม่นนะมัน อืมมันแม่นอะมันเหี่ยวมันเหี่ยวแล้วตอน ว่า เดี๋ยวเราสิไปหา
จะถือได้บ่หรือท่าถือเสียเอาไว้ตาตินี่
นี่พี่น้องเราก็ได้เฮ็ด หน่อยๆสองสามหน่วยนี่ เรากำลังขี่รถมากระตะวดี
สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม
ป่ะเราไปลองหาหลอกกระเจียวกันเลยพี่น้องเอ้ยเห็นนี่ยังฮะก็จะเอาอันนั้นพี่น้องเอ้ยเห็นหลอกกระเจียวก็เอาหลอกกระเจียว
แม่นบ่เฮ็ดน่ะนะขาวแพ้ๆอยู่
จะเรียกขี่ไปเบิ่งสิเห็นเห็ดฮะก็สิเอาเห็ดพี่น้องเอ้ย
นี่แม่นได้นี่
เห็ดหญ้าเด้
แม่นได้น่ะ
อืม
เออ
ได้น้อยๆได้ไหมวะอ่ะ
ฮะ
อ่ะขาวๆอ่ะ
กล้องมา
เดี๋ยวขอสิไปลองหาเบิ่งก่อน
มาเอาก้อนกี่ทั้งนี่นะ รู้ตุก
โอ้ ขี้ทางตัวนี้ขี้ทางใหญ่พี่น้องเอ้ย
คักแท้ได้ฮะ
ยังเก่งได้อยู่ว่าเบิ่งกัน เออยังบ่ทันหนุ่มนะ ยังหอมอยู่
แล้วเอาไปเช่นนี้ไปยังหาก้อนเฮ็ดกี่ทั้ง
นี่น้อยน้อยนี่เด้ โอ้กำลังน้อยๆ
มันเฮ็ดดาวนะมะ
แม่นเถอะเห็ดล่ะ
เฮ็ดใช่ กี่ทาง
ขี้ทางหั่นล่ะ
อาหารอยู่ใกล้ๆบ่
อาหารอยู่แค่เอื้อมนี่นี่
แต่เขาบ่มีลูกเขาไปอยู่หั่นเนาะ
ไปอยู่หันไปแบบไปตลอดเฮ็ดอะไรก็คิดเป็นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
พี่พี่พี่กี่ทางพี่
ที่ทางเนาะหรือลาวบ่มาเบิ่งเบิ่งที่หลายแท้
โอ้อยู่ใน เฮ็ดดาวนี่
แม่นติ
อืมกี่ทางเงามันสิใหญ่ยาวนะไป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 ทางนั้นอืมมาได้เสียง
ไปจะขับรถไปเด้อไปย่างเลาะมาทางนี้ขวยสิรอก็กำลังน้อยๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยไป
อืมเอาดูมันข่าวพวกหูจักเฮ็ดยังนะ
ฝนมันตกเฮ็ดหยังมันก็ออกไปเบิดหั้นแหละ
เราต้องการก้อนขี้ทางอย่างเดียวบ่
เฮ็ดบดก็เอาคันมันมี
อ้าวมีเฉพาะเห็ดบด
เฮ็ดบดบ่เฮ็ดบดน่ะยามมาเก็บมื้อเช้า
เราได้เฉพาะ
เออ
ไปผู้ว่าเห็ดเดี๋ยวเราแกงเห็ด
เออในหมอมีทั้งเฮ็ดบดเฮ็ดขีดทางนี่ก็จะเป็นทางไปนาเราพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วมันขี้ดินทรายมันโยบลง
ก็ง่ายบรรยากาศมันชุ่มชื่นเนาะ
อืมอากาศกำลังดีนี่ปีเดียวเราติดจักจั่นแถวนี้แหละเนาะ
อ้ายมาจุดหนึ่งค่อยเห็นเข็ดกินทางอีกแล้วท่านผู้ชมเห็นบ่นะใช่เบิ่งดูเบิ่งใกล้ๆอู้สุดยอดมีหน่วยเดียวบ่
เพราะว่าเคยเห็นมีสีนะอันนี้ของขาว
เจ้าคือเอาเสียมนี่
หรือว่าเรากระเจียวบ่เฮ็ดหยังขาว
ดอกกระเจียวดอกนี้ก็มีนี่คือกันเออ
แต่เงามันเคยออกอ่ะ
เบิ่งหยุดก่อนหยุดก่อนจะต้องย่างอันนั้นมันจึง
คุณเลยจะขาวๆอยู่เลย
จึงเป็นภาพในหนังนะโอ้ตัวเฮ็ดก้อนกี่ทั่งได้นี่
เออ
ย่างมา
เฮ้ย
เออ
กำลังพอดีแสบเนาะ
แม่นเฉพาะคือหลายแท้
แม่นเท่าไหร่เออแต่ออกลายแท้
เจ้าถ่ายคอยเยื่องก่อนแม่นจังเก็บยังท่านผู้ชมจึงเห็นครับใช้บาทลงดูอุ้ยเอามือแกงเนาะ
หามารอเก็บเห็ดขี้ทังพี่น้องเอ้ยมื้อ เออเตือนหายเถอะ
สี่ห้าดอก
กำลังพอดีสำเนียเนาะ
หืม นี่ท่านผู้ชม อืม
นี่พี่น้องเอ้ย เห็นอีหยังเขาก็จะเอาอันนั้น พี่น้องลางคนอาจจะบ่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อบ้านข่อยยังบ่มี อยู่บ้านข่อยบ่ได้มีเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเตาลีนี่มี เฮ็ดอีหยังที่เฮาบ่เคยกินหั่นกะ กะสิ
ย่าพากินเนาะ
เออ
ไปบัดนี้ บ่มีดอกดอกกระเจียว เฮ็ดกี่ทั่งนี่มันก็เกิดเป็นบ่อนมันคือกันได้
เออบอลบ่เคยเกิดบ่เกิดแล้ว
แกงกินก็แซ่บดอกได้ฮะ
อืมแซ่บจ้ะ อุ้ยน้ำ อืม ไปเดี๋ยวเราไปรออีก
จะได้ดอกกระเจียวหรือได้เฮ็ดกี่ทั่งแล้วมื้อนี้
นะสิได้เฮ็ดขี้ทางพี่น้องเอ้ยเราก็เจียวนี่ นะจะรอหลุดไปแล้วว่าสิได้หรือบ่
หาในสวนนี่หามันก่อน หามึงดูท่านผู้ชม
บ่มีค้อนเฮ็ดบดเนาะจะค้อนหนึ่ง เฮ็ดคน
เนี่ยแกงเฮ็ดคนชุดที่เจ้ากินใช่ปะ เอาไป เอา
มันออกมาค้อนที่เขาก็
พอแล้วพอแล้วไป เบิดแล้วกี่ทางนี่ยังบ่มีดอกเท่าจักดอกได้นี่
อืมหามันกำลังออกเลย
มื้ออื่นมาหาเฮ็ดกี่ทางแต่เช้าเนาะ
เออ
ให้ เคยว่าบ่แพ้หญ้าดอก ให้เรามาเอาลูกแต่เช้าได้ปะอะ
ไปเดี๋ยวเราสิไปต่อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องตอนนี้เรามาหาดอกกระเจียว
ใช่ได้ไปได้ เลิก
มันออกตามโคกเกามันอันนี้
น่าแม่นติน่ะ
นี่ กระเจียวขาวพี่น้องเอ้ยตัวนี้ กำลังหอม เห็นเพราะว่าปีแล้วเขาก็สิมาหาอยู่นี่มันจะเกิดตามโคกเกามันเนาะนี่
จะเจออีกหรอวะ
มันทรงหา หาต้องหา เพราะว่าเพิ่นมาหาไปแล้วงวดหนึ่งเด้ แต่ว่าเขาสิได้จักดอกเขาก็ดอก หาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย อาหารตามธรรมชาติปลอดสารพิษ ได้น้อยกัน กินก็บ่เป็นหยัง
นี่ดิ
จ้ะ
กาบหอย
หืม หอมเด่นเนาะดอกกระเจียวอันนี้เนาะ ก็จะที่แล้ว กระเจียวแดงนะตอน นี้ กกมัน
ก็เกลือแดงนะข่อยว่าเนาะ
มันจะเกิดขึ้นมาตามกกเก่ามันเดินกลม
เกลือแดงมันต้อง รุ่นๆไป
เจียวแดงมันกูแน่ยามอ่าพูด นี่เลยพี่น้อง คือจำกกแทะมันเป็น มันกำลังอันนี้
ดอกกระเจียวน่ะ มันได้ขุดเอาวันนี้ได้ดอกเดียวนะ
นี่
อืมเงาอ่ะทุกเออ
นี่เนาะ
อ่ะ อืม
หอมแทะกระเจียวขาวอัน
สองอันแล้วปะ
อืม เดี๋ยวท่านเห็นจากอ่าน
ค่อยประมาณดอกเดียว ค่อยก็หาตามพวกเก่ามัน
หาตามพวกเก่าไม่ได้พวกเก่า
หาดูท่านผู้ชม หาใส่ไข่แน่
หาทางเฮ็ดหาทางดอกกระเจียวนี่เลย แต่เขาสิมานี่ยังได้เนาะ คิดว่าสิได้ย่างละละน้อย
หน่อยก็พอกิน สองสามคนนะ
สองคนหนึ่งเนาะ
นี่เด้พวกนี่นี่
ไป เออมันกำลังปลงเนาะ
อืม
กำลังปลุขึ้นมาติ
แต่ว่าต่างเงามาแล้วมีโดด
อืม นี่กำลังแตกแล้วนี่
ใช่
นี่
เคยกินว่าดอกเจียวขาว
เคยแล้วบางคนนี้แต่เราก็เจียวขาวแล้วบนนี้เราก็เจียวแดง มันกำลังปรุงเด้ ป่าเพิ่นก็มาหาเดี๋ยวมันเสามันจะปรุงไว้แท้เนาะ ต้องรอหูรอตาขึ้นก่อน เงาเก่ามันก็ได้อยู่ดอก
เจอแล้วปะ
เจอแล้ว มันกำลังจะลูกอยู่เลยดิ นี่ ถ้าถ้าลูกมันเขาก็จะเอาพูดอาหารมันได้เลยเนาะ
นี่แหละอันนี้แหละอันนี้แหละว่าเห็นนะ
เอา
เอิ้นหมูนะ
หมดแล้วต้องอ่านกระซองข้างหลังเขากะ เดี๋ยว
เฮ้ย
อาหารมา
น้อยใช่เนาะ
นี่นี่ นี่ดิ
เออ ใช่ เออ
นี่พี่น้องเราไปเชียร์ แล้วก็นี่ดิ นี่
อืม
นี่นี่
เจอน้ำเพื่อนหมานได้
โยข่อยหมาน นี่พี่น้องเรากระเจียวกำลัง กงงาม ต้องใส่ควบม้านขนาดนี้อย่างนี้ หาบ่มาสตาอุรีอย่างรอจนหุ่ม ก็บ่เห็น
มันชื่อคนแลนด์ดิ
นี่เด้
เจออีกแล้วบ่ มันเกิดเนาะข่อยก็บ่เห็นว่า เออ เจ้าฉลาดเนาะ จะหาไปได้
หาตามกอมัน
เวลาจะเห็นใบมันเก้าบ่
มาหาเมื่อหาก็สิแกะอันนี้ออก นี่
อันนี้เขาเจอแล้วนั่นน่ะ
นี่
เนี่ย เคยฉลาดคือเจ้าเลยดิ
นี่พี่น้องเลย เรากระเจียว อาหารบานๆเนาะพี่น้องเลย เขาขุดเนาะเพราะว่า เขาจะเอาหางมันนำมันเอาใช้กินก้านมันนะพี่น้อง เพราะมันกำลังปรุงมันอ่อนเนี่ย
หายากเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันหา บางอันพอแต่ปรุงเนาะ
เล่นเลยของกูดูอยู่เลย
เห็นว่าดัง
เออแม่น่ะเหรอ
โอ้ย
นี่มุกเลย มุกให้ลอกเนี่ย
มันอีช่างคือมุก
หมายความมันตุยฮะนี่พี่น้องเลย
โอ้มันสิบาทแล้วได้นี่
นี่โอ้โห กำลังผัก
มันอยู่ป่าแถวนี้มีนะ
ดอกกระเจียวกำลัง ปรุงทา บ่ท่านนี้ไผได้กินได้ขนาดได้เป็นครั้งแรกในของปีนะ ไปก็บ่ทันได้กิน
เจ้าก็ได้กินบ่
บ่กำลังครั้งแรกนี่
ใช่ว่าป้าเอามาต้ม
ต้มค่ะ ยาแล้วกินกับลุงจาน เด้บ่ทันได้กินนะคะท่านยา
สุดยอดเลยท่านผู้ชม หาเราไปเรามาอยู่นี่หรอคันมันมีก็เห็นหรอ แล้วมันซ่อนตัวเนาะ
เห็ดบด เออเห็ดบดหนังเห็ด เก็บก่อน อืม ลังน้อยเนาะ แต่สิเห็นได้หลายหลอกในกระบอก
เห็นแล้วนะ
แม่นแล้วมันหน่อยกำลังหน่อย โอ้ กำลังผู้ดีแสบได้เนี่ย โอ้ตาสิเห็นได้หลายไหนเห็นแสบไหมเนาะ เห็ดบดพี่น้องเอ้ย
มาที่อยู่ในคอน
แล้วนาเข้าไปหาเบิ่งเด้อต้องเห็ดบดเนี่ย
มาได้
มาอยู่ข้างห้องกันของเขาเคยเก็บ
วางได้
ข้างห้องเด้ ที่เดียวไปแล้วเป็นแพเด้
ว้าวเห็ดออกจากโคกได้เห็น
ว่าเห็ดบดออกตามคอน
จี
เป็นจองตามโค
อ้าวโคกขอนเด้
ว่าแต่ละคอนใช้มีมันออกเลย ออกตามคอนใหม่ไอ้นี่นี่
จิกบ่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยผ่านมาฝั่งนี้ดู จะเจอเห็ดกี่ทาง นี่ท่านผู้ชม กลับมาฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ยังบ่มีวี่แววเนาะ
ตอนนี้ก็อะไรเฮ็ดเห็นเฮ็ดขาวพี่น้องเอ้ยเห็นเด้ เฮ็ดขาวมันจะออกแม่นบ่ก็แม่นหั่นแหละหั่นแหละ
แม่นบ่ เนี่ย
แล้วเฮ็ดอย่างละหน่อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบดเฮ็ดขี้ทาง เฮ็ดขาวอะไรมองละลอกละซองก็เอ้า พวกมันเป็นแกงคือกันเป็นเฮ็ดลวก ไป
อืม ยังบ่มีเนาะ
มันบ่มีค้อนเด้ หน่วยนี้มันเผาแล้วพี่น้อง นี่ เขาก็สิบ่เอาเพราะมันเผาแล้วมันบวมเวลาเขาหยำเขาจะเอานวลนี่น้อยไปนี่ นี่ ถ้าหน่วยใหญ่เขาก็สิบ่เอาเลยเพราะมันบวมเลย
แม่นบ่เห็ดกี่ทาง
แม่นหั่นน่ะเดี๋ยวก็สิดอกฮะ การเล่นเลย นะมันออกแม่น
ใช่
เฮ็ดลาวมันก็ต่างกี่ทางกับกระเบิงติ
เออกี่ทางนี้ดิ
แข็งมันมักยาว
กี่ทางอันนี้
ๆเออ
จ้าคือบ่ปาดก่อน
กี่ทางมันเดินหน้าเนี่ย มันตก
ปีกายนี่กันหลายเด้อ หาที่ทางท่านผู้ชม จักดอกฮะ เฮ้ยเฮ็ดอีช่างนี่พวง เอ้ย จักดอกฮะ คอยจะเมียงเอานี่ เฮ็ดกินเป็นแล้วท่านผู้ชมไปนี่กะ นี่มาเก็บเอาเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้านี่ เพื่อมันยังไม่ได้บานเบิดนี่ หึ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่เฮ็ดบดเจ้า หลายหน่วยแล้วท่านผู้ชมเว้ยน่าจะพอแกงอยู่จากมุจากหน่วยเห็ดบ่จันฮะ
มันกำลังน้อยๆ
เห็ดในละครัวเพิ่นบ่ออกในละครัวติเออ
เฮ็ดบดเด็ก
ใช่อืม
กำลังพอดีแซ่บอ๋อพอหน่อยพี่
ไอ้พ่อพ่อพ่องูสิออกมา
ลูก
เธอยังเห็น
เด้
เออนี่ดินี่เด้ท่านผู้ชม
กำลังเลยเนาะกำลัง
ม่วนบ่มื้อนี้เจ้าพอใจแล้วบ่มื้อนี้
มวนแห้งเดี๋ยวออกมาสัมผัสบรรยากาศนี่บ่มีอีหยังสิม่วนไปกว่านี้อีกแล้ว
<laughs> ในใน ในในรอบจักปี
ดอกปีหนึ่ง
บ่แม่นดอกเดือนเดียว
อ้าวปีหนึ่งเลยเฮ็ดมันกำลังออกเลย
มักพริกดิบมีบ่ในเฮือนนี่ดิเก็บเอาของลุงตุ๊กมาแกงใช่
นี่พี่น้องอะไรพวกแกงเลยเด้อะไรทั้งเฮ็ดบดเฮ็ดนี่มาแกงค่ะ
แกงชมพู่เฮ็ดเวียกกินบ่เราจะกินเฉพาะเรากำลังกินข้าวเช้ากินนี่
นี่ก็เฮ็ดขาวแต่มันเน่าไปละ
ไปไปไป
ไปเมื่อยพี่น้องเอ้ยโอเคมาเที่ยงเลยหอนได้
เอาไม่เห็ด
เสร็จกลับก่อน
เนี่ยหมดเล่นเดี๋ยวเจ้านะ
ไหลเฮ็ดแน่หลอกกระเจียวแน่เฮ็ดบดน้ำเห็นได้ซ้ำนี่ละไหลห้ามาตืมกันพอได้แกงก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิจบเพียงซ้ำนี่แหละมาหากินได้ซ้ำนี่แหละได้ทั้งเฮ็ดทั้งดอกกระเจียวกะคลิปนี้กะจบเพียงซ้ำนี้จะได้กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีไปกลับไป